ได้มาแล้วได้มาแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์ มาตรวจกัน เนี่ย
ศูนย์ แปดห้า
ถูกไหม ถูก ถูกถูกถูกศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าถูกถูกถูก
ถูกถูกถูก
เฮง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  เฮงเฮง ตายแล้วถูก
ทำโรงพักใหม่เลยไหมเนี่ย
ก็นึกว่าร้านขายของห้างไว้ เออ ไม่ใช่สิร้านขายของห้างไว้นะร้านขายของเก่า
อูได้ตั้งเก้าสิบล้าน
พาด ดีแล้ว น่าจะถูกเนาะ คงจะไม่ได้ยินผิดใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อืม เดี๋ยวฉันไปซื้ออาหารมาเลี้ยงคนทั้งโรงพักเลย
ปิดซอยเลี้ยงเลยค่ะ
อืมอืม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ ว้าว
ซื้อหวยลอตเตอรี่ไหมคะ
ถูกอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะปิดซอยเลี้ยงเองค่ะ
โอ้ยซื้อรถให้ฉันคันหนึ่งได้ไหมคะ
เอ่อ อืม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 ไม่ไม่ได้ค่ะ
ทำไมเหรอคะ
เอ่อเพราะฉันไม่มีเงินไปซื้อรถให้ทุกคนหรอกค่ะ
งั้นซื้อโทรศัพท์ให้ฉันนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้เลยค่ะ เดี๋ยวซื้อให้ค่ะ จะเอารุ่นไหนบอกมาเลยค่ะ
ขอรุ่นหวยเบอร์
อะไรคือห้วยเว้ยคะฉันไม่เคยได้ยินรุ่นนี้ค่ะ
งั้นเอาแมงโก้
อะไรคือแมงโก้คะฉันฉันได้ยินแต่วีโก้ค่ะ มันไม่ใช่เลขสองนี่มันเป็นเลขสามนี่ ไม่ถูกเหรอเนี่ย จริงด้วยว่ะ มันเป็นเลขสองนะตรงกลางเนี่ย แต่ทำไมเป็นเลข สามล่ะ เฮ้ย ทำไงดี จะทำไงดีเนี่ย
นี่ได้ของมาเยอะเลย มีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งควายทั้งวัวทั้งหมาทั้งงูเห่าทั้งแมวเป้า
โอ้
เยอะมากเนี่ยฉันซื้อยาสีฟันมา
เอาเอาเอาไปดูดีๆนะคะ
อะไร
อ่ะแป๊บนึงค่ะ จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
จ่ายแล้วหมดไปประมาณเออ สามแสนบาท ทำไม
ดูนี่ดูนี่ค่ะดูนี่ดูนี่ค่ะ
อะไรอะไรอะไร
เอาไปดูค่ะ
แปดสามห้าห้าสามแปด เอ้า แต่ว่า
เลขท้ายมันสองแปดนะคะ
<laughs> เหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แมนอีหลีเหรอ
แม่นี่หลีค่ะ
หมดตูดเลยกู ซื้ออะไรขนาดนี้
ทำไมไม่ดูดีๆคะ
ผู้กองทำไมไม่ดูดีๆ ผู้กองทำไมไม่ดูดีๆทำไมไม่สังเกตว่าถูกไม่ถูก
คุณถือนะคะ
<laughs> ถือเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรโยนความผิดให้ฉันอีก
อ้าว
อย่างนั้นซื้อมาแล้วก็กินเลยกินเลยก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่กินงูเห่านะคะกับแมวเป้าอ่ะ
<laughs> โอ้ยฉันพูดเล่นมันไม่มีมันมีแต่ต้มเป็ดหนูซิงเท่านั้นแหละ อ้าวกระเพาะหมาน้ำแดงก็มีในนี้
อี โอ้โหซื้อมาไปหมดเลย
อะไร มันน่ากินจะตาย ดูมีทั้งเอ่อ หอยแมวเป้าผัดฉ่าก็มา อืม เอากินนะเดี๋ยวฉันออกไป ซื้อน้ำก่อน
อืม ให้ฉันกินด้วยเหรอ เฮ้ยแกเป็นใคร แกไม่ต้องอยากรู้หรอก วันนี้ฉันจะพาแกไปเที่ยวห้องมืดอะไรคือห้องมืดฉันเห็นแต่ห้องเย็นนะไม่ต้องรู้จับตัวมันไป เสร็จจะแน่เย็บกองค่ะ